สวัสดีครับผมพัฒนาการสริจันทร์นะครับนปตของอำเภอนาจรวยนะครับ วันนี้เราจะมาปลูก ชะอมด้วยกิ่งสดนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ก็อันดับแรกเรา เริ่มเตรียมหลุมที่จะชำชะอมนะครับ ก็คือขุดหลุมแล้วก็ ไม่ต้องลึกมากนะครับแต่ก็รดน้ำพอหมาดๆนะครับก็คือเราจะ จะปักกิ่งชะอมนะครับ ลงไปนะครับ ก็หลุมหนึ่งก็ประมาณสักสองกิ่งนะครับสองกิ่ง
ปักแนวเฉียง
ใช่ครับใช่ครับ ดูลักษณะของตากิ่งก็คือจะอยู่ด้านบนนะครับ สังเกตลำต้นนะครับ ปลูกชะอมนะครับก็คือจะ อ่า ปลูกให้ดินมันแน่นๆนะครับ
อ๋อแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ
ก็ครับหรือจะมีด้ามเสียมหรืออะไรก็ทำให้มันแน่นๆไว้นะครับ
เพื่ออะไรคะเนี่ย
ก็คือมันจะติด อ่ากิ่งมันจะติด ง่ายขึ้นนะครับ
ไม่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมเหรอคะ
ยังยังครับยังครับรอให้ชะอมแตกกิ่งขึ้นมาก่อนค่อยเพิ่มปุ๋ยนะครับ
พอมันแตกกิ่งแล้วเราจะใส่ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย
ก็ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยหมักครับใส่ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยคอกก็ได้ครับ
ขี้ไก่ขี้วัว
ใช่ครับใช่ครับเน้นพวกปุ๋ยหมักใบไม้อย่างเงี้ยครับ ปุ๋ยหมัก เน้นปุ๋ยหมักก็ได้ครับ แล้วก็ จะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นต่อกิ่งชะอมนะครับ ครับก็จะรดน้ำนะครับให้ เอ่อให้กิ่งชะอมเราชุ่มชื้นนะครับแค่นี้ก็ก็โอเคแล้วครับ
แล้วต่อไปต้องรดทุกวันไหม
ก็เอ่อเว้นวันก็ได้ครับ
อ๋อวันเว้นวัน
เว้น ครับรดน้ำเว้นวันเว้นวันแล้วก็ เอ่อความห่างของหลุมนะครับก็ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับก็คือเรา ก็ปลูกถ้าให้
กะเอา
กะด้วยสายตาก็ได้ครับประมาณผมจะใช้ เอ่อใช้ความห่างหนึ่งเมตรครับ
หลุมละสองต้น
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เรา ครับ
จะใช้ด้ามจอบหรือด้ามเสียมกระทุ้งก็ได้
ครับก็คือให้มันแน่นนะครับไม่ให้ไม่ให้กิ่งโยกนะครับ
อ๋อไม่ให้กิ่งโยก
ครับเทคนิคของการให้มันให้ ไอให้ให้เกิดเกิดรากง่ายหรือว่าอะไรอย่างนี้คือ ให้มันแน่นๆไว้ครับแต่เราต้อง
ประมาณกี่วันมันจะมีรากคะเนี่ย
กิ่งชะอมจะแตกกิ่งก่อนขึ้นมาก่อนก่อนก่อนครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะแตกกิ่ง
ครับ
เอ้ยจะแตกยอด
แตกกิ่งแตกเอ้ยแตกยอดแตกยอด
แตกยอดขึ้นมาหลังจากนั้นถึงจะมีราก
ใช่ครับก็คือมันต้องรอเวลานิดนึง
อ๋อ
แต่ยอดจะขึ้นมาก่อนนะครับ
เราก็รดน้ำ
ครับ วันรดน้ำวันเว้นวันก็ได้ครับ
อ๋อเขาไม่ค่อยได้ชอบน้ำเท่าไหร่
ก็ตอนข้าง ก่อนก่อนไอ้อะไรนะ
หลังจากที่เขาแตกยอดเสร็จแล้วค่อยรดคือปลูกใหม่ๆที่ยังไม่แตกเขาจะไม่ชอบน้ำเท่าไหร่บางทีอาจจะเกิดการรากเน่าหรือ
ใช่ ครับ ประมาณเนี้ยกิ่งกลัวกลัวกิ่งเน่ากลัวกิ่งเน่า
ต้นที่เราเอามานะมันจะเน่าเร็ว
อ๋อ
เพราะเขามีความชื้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแตกยอดขึ้นยาวประมาณนิดนึงเราค่อยรดน้ำบ่อยๆก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยว่า
ครับ
ตอนนั้นแล้งหรือฝน
อืมอันนี้ ครับ นี่ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้กิ่งยอดนะครับ
อืม อืม อืมก็ ที่ที่แรกที่ดินเฮา มันก็บ่ได้ร่วนซุย
ดินถ้าไม่เป็นดินใหม่ต้องให้ต้องต้องให้แน่นครับ บ่ให้มันโยกบ่ให้โยกมันจะเกิดดีกว่ากัน ถ้าแน่นๆไว้นี่เกิดดีกว่ากัน
สภาพดินเราเป็นแบบนี้ อีกไม่นาน ก็จะสวยงาม
ก็วันนี้ไอการปลูกชะอมด้วยกิ่งสดนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวสักประมาณอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวมาติดตามการเกิดยอดของชะอมนะครับ สวัสดีครับ